จีโน่อาณาจักรกอล์ฟสาวของไทยกำลังเข้าสู่ฤดูกาลที่สร้างประวัติศาสตร์และเต็มไปด้วยความสำเร็จ แต่เธอจะสามารถทำได้อย่างไร นั่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆ จีโน่หรืออาฒยา ฐิติกุลที่เป็นโปรสาวหมายเลขหนึ่งของไทยกำลังเข้าสู่ฤดูกาลที่เต็มไปด้วยความสำเร็จและโอกาสที่จะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ๆ ตามรายงานจากสื่อระดับโลกทูเดย์กล่าวว่าจีโน่อาจจะเป็นนักกอล์ฟสาวที่สร้างประวัติศาสตร์ในการกวาดรางวัลแบบที่หาได้ยากยิ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ซึ่งเริ่มจากการชนะแชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา การชนะแชมป์นี้เป็นแชมป์ที่สองของจีโน่ในปีนี้ และทำให้เธอเป็นโปรสาวแรกที่คว้าแชมป์มากกว่าหนึ่งรายการในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าติดตามและสนใจมากๆ พร้อมกับผลงานที่สม่ำเสมอของเธอทำให้เธอเป็นที่หนึ่งท็อป สิบ สิบสอง ครั้งจาก สิบแปด รายการและเป็นที่สองทั้งหมด สี่ ครั้งทำให้เธอเป็นคนที่มีความสามารถและความเป็นมากกว่าเพียงเฉพาะผู้เดียว แต่นี่ไม่ใช่สิ่งเด่นเพียงพอ จีโน่ยังมีโอกาสที่จะคว้ารางวัล Rolex Player of the Year ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับนักกอล์ฟหญิงที่ทำผลงานโดดเด่นใน แอล พี จี เอ ทัวร์ประจำปี โดยเธอได้เปรียบเหนืออีมินจีผู้เล่นเด่นของไทยอีกคน ด้วยการชนะที่ประเทศจีน ซึ่งเธอได้รับคะแนนต่อเมื่อจบใน สิบ อันดับแรกเท่านั้น และจีโน่ก็ได้ติดท็อป สิบ สิบสอง ครั้งทำให้เธอมีคะแนนนำเหนือมินจี สี่สิบ คะแนน และยังมีรางวัลเวโทรฟีที่มอบให้กับผู้ที่ทำคะแนนเฉลี่ยต่ำที่สุดในรอบปี ซึ่งเป็นรางวัลที่แสดงถึงผลงานที่คงเส้นคงวาและทำคะแนนได้ดีที่สุดตลอดฤดูกาลจีโน่ทำเฉลี่ย หกสิบแปดจุดเก้าห้า ดีกว่ามินจีที่ทำเฉลี่ย หกสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ห่างกัน ศูนย์จุดเจ็ดสอง สโตรกทำให้เธอมีโอกาสได้รางวัลนี้ต่อจากปี สองพันยี่สิบสาม เธอยังมีโอกาสที่จะสอยรางวัลใน Aon Risk Reward Challenge ที่มอบให้นักกอล์ฟที่ทำผลงานดีที่สุด ในหลุมที่กำหนดตลอดฤดูกาล ซึ่งเธอก็ได้ชนะรางวัลนี้เมื่อปีก่อน และได้รับโบนัส หนึ่งล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเติบโตของเธอ แต่นี่ไม่ใช่สิ่งเด่นเพียงพอ จีโน่ยังมีโอกาสที่จะครองตำแหน่งแชมป์เงินรางวัลสูงสุด ในฤดูกาลนี้ ซึ่งเธอยังคงรั้งอันดับสองด้วยเงินรางวัล สามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐตามหลังมินจี สามแสนหกพันสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเธอมีโอกาสที่จะเหนือกว่าเธอได้ สำหรับ Race to ซี เอ็ม อี Globe ที่เป็นการสะสมคะแนนตลอดฤดูกาลจีโน่ที่รั้งอันดับหนึ่งมีสิทธิ์สูงที่จะครองตำแหน่ง Race to the ซี เอ็ม อี Globe Champion มีเงินรางวัลสูงถึง สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเติบโตของเธอในฤดูกาลนี้ และสุดท้ายจีโน่ก็เป็นโปรสาวที่ขึ้นครองตำแหน่งมืออันดับหนึ่งของโลกมาตั้งแต่ สี่ สิงหาคมปัจจุบันเธอครองอันดับหนึ่งโลกมารวม สิบหก สัปดาห์แม้ว่ายังไม่ได้แชมป์เมเจอร์แต่นี่เป็นการการันตีว่าจีโน่คือโปรที่ทำผลงานได้ดีที่สุดและสม่ำเสมอที่สุดตลอดฤดูกาล เธอจะสามารถทำได้อย่างไร นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และน่าติดตามมากๆ จีโน่กำลังเข้าสู่ฤดูกาลที่เต็มไปด้วยความสำเร็จและโอกาสที่จะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ๆ ทำให้เราไม่สามารถหลุดจากการติดตามได้ คุณคิดว่าเธอจะสามารถทำได้อย่างไร มีความคิดเห็นอะไรไหม มาถามกันในกลุ่มคอมเมนต์ด้านล่างนะ